อยากจะเป็นสุภาพบุรุษอังกฤษต้องมีเงิน service กี่บาท ต้องเล่าเท้าความก่อนว่า Triumph เป็นรถสัญชาติอังกฤษที่ก่อตั้งครั้งแรกในปี 1887 นับเป็นรถที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมาก และ Triumph ยังเป็นซัพพลายเออร์เครื่องยนต์เพียงเจ้าเดียวในการแข่งขันโมโต2อีกด้วย และในคลิปนี้รายการที่จะทำการ service ก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรวมกรองน้ำมันเครื่องกับแหวนถ่ายน้ำมันเครื่องแท้จากศูนย์ในราคา 1,950 บาท เรียกได้ว่าไม่ต่างอะไรจากดูคาติสักเท่าไหร่และน้ำมันเบรกทั้งระบบอีก 800 บาท รวมเป็นเงิน 2,750 บาท แต่สิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือต่อให้ Triumph Thruxton R 1,200จากเครื่องและซีซีมากกว่าดูคาติของผม แต่สิ่งหนึ่งที่สู้ดูคาติไม่ได้เลยก็คือความร้อน
และน้ำมันเครื่องที่ใช้เปลี่ยนก็คือยี่ห้อ Amsoil 20W50 ซึ่ง Amsoil เป็นผู้ผลิตน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แบรนด์แรกของโลกอีกด้วย เป็นน้ำมันสัญชาติอเมริกา ว่าแล้วทำไมร้านบิ๊กไบค์ส่วนมากถึงแนะนำแบรนด์นี้ เพราะดูคาติผมก็ใช้ Amsoil อยู่เหมือนกัน
และถ้าเพื่อนๆคนไหนขี่ Triumph และอยาก service โดยช่างผู้ชำนาญ ผมแนะนำครับ Double Head Garage ขนาดพี่ผมอยู่ฉะเชิงเทรายังต้องยกรถมาทำถึงที่นี่ และถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาเสริมนะครับ ขอบคุณครับ